น้ำน้อย เราแยงมือ เอาน้ำละหมาดได้ไหม คำถามนี้จากภูเก็ตแล้วก็ จากนครศรีธรรมราชสองแห่งนะครับ น้ำน้อยคำว่าน้อยตรงนี้ ก็แน่นอนอยู่แล้วหลักวิชาฟิกหมายถึงน้ำ หมายถึง น้ำไม่ถึงสองกอละ อ่าซึ่งจำนวนน้ำสองกอละโดยประมาณสองร้อยสิบหกลิตร เมื่อน้ำไม่ถึงจำนวนนั้น อ่า เราเอามือ ไปแยงในน้ำเอาน้ำละหมาด เขาถามว่าได้ไหมอ่า ไม่ได้ครับน้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำมุสตะมัลทันที ตอนที่เราเอามือแยงล้างมือถึงข้อมือ มันยังไม่เป็นไรก่อน พอเราล้างหน้าปั๊บ อ่าที่นี่แหละน้ำครั้งแรกของการล้างของการล้างหน้า หยดลงไปนี้น้ำที่เหลือ จะกลายเป็นมุสตะมัลทันที อ่า แต่ถ้าน้ำมีจำนวนมาก สองกอละขึ้นไปอันนั้นไม่เป็นไรจะจะไม่เป็นมุสตะมัล อ่าในหลักวิชาฟิกจะบอกแบบนั้นหมดเลย อ่าไม่ว่ากิตาบเล่มไหนเล่มไหนจะบอกแบบนั้นแหละซึ่งอุลามะได้ฟัตวาแบบนั้นด้วยยึด อ่ายึดหะดีษที่นบีว่าอิซาบะลากอลมาอุกุลละตัยนิ ลัมยะฮมิลคอบิซา อ่าอิลาอิซาบะลากอลมาอุกุลละตัยนิเมื่อน้ำถึงจำนวนสองกอละ ลัมยะฮมิลคอบิซา ย่อมจะไม่รับคำว่าสุกปรก ไม่รับคอบิสซึ่งอุลามะฟุกอฮะได้อธิบายว่าจะไม่เป็นมุสตะมัลนั่นเอง อ่า ซึ่งถ้าเราจะอธิบายลัมยะฮมิลคอบิซาให้ละเอียดลึกกว่านั้นอีก อ่าหมายถึงน้ำนั้น เมื่อครบสองกอละจะมีวะจะมีพลัง เมื่อมีพลัง จะทำให้น้ำไม่แปรสภาพเป็นมุสตะมัลง่ายๆอย่างมาไม่เหมือนกับน้ำจำนวนน้อย อ่านั่นแหละ อ่าเลยเรื่องนี้ พี่น้องต้องระวังให้ดีถ้าพี่น้อง ใช้น้ำจำนวนน้อยอ่ะก็ใช้แบบ อ่าตักใส่มือดีกว่า พี่น้องอย่าไปจุ่มอย่าไปจุ่มเด็ดขาดนะครับ อ่าเพราะตัวบทมาเมื่อถึงสองกอละดูและนี้น้ำที่อยู่ต่อหน้าพี่น้องแค่ลิตรหรือสองลิตรเองไปจุ่มไม่ได้จะเสียสภาพน้ำทันทีอ่า ถึงแม้ว่าบางคนเขาทำแบบนั้นเนี่ยเขาทำจุ่มแบบนั้นไอ้นั่นปล่อยให้เขาทำไป อ่าแต่นี่เราเรียนกันมา อ่าเป็นสิบสิบโต๊ะครูเขาสอนเหมือนกันหมดไม่ได้จะเป็นมุสตะมัล อ่าอย่าว่าแต่เราจะจุ่มเลย แม้กระทั่งในบางครั้ง เรา อ่าล้างหน้าแล้ว อ่าแล้วทีนี้มือเรายังไม่ล้างที่มือถึงข้อศอกรูรูกลต่อไปรูกลนั้นละหมาด เราก็จับขันขันชนิดที่ว่าไม่มีมือจับ เราจับขันหัวแม่มือนี่เนี่ยแยง แยงไปถูกน้ำอยู่ในขัน อ่าอย่าว่าแต่ท่านล้างแล้วก็มันหยดทิ้งเลยไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นไหม อ่าแค่จับและทีนี้เนี่ย หัวแม่มือ ไปจุ่มน้ำที่อยู่ในขันเนี่ย อ่าเราน้ำนั้นก็จะกลายเป็นมุสตามาเลยนะ อ่านั่นจำไม่ดีนะ แต่ท่าน พี่น้องล้างแล้วครั้งหนึ่ง อ่า ล้างแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองแล้ว มั่นใจไม่มีแล้วน้ำมุสตามันคือมันไม่มีแล้วล่ะ นั่นแหละตอนเราไปจับขันจะตักเพื่อจะล้างครั้งที่สาม จุ่มเข้าไปนั้นไม่ใช่มุสตามาแล้วนะอ่านั่นจำไม่ดี อ่ามุสตามัลเฉพาะ อ่าน้ำที่เป็นครั้งแรกของการล้างรุกล ไอ้ล้างมือถึงถึงถึงข้อมือนี่แหละครั้งแรกครั้งแรกนั้นไม่ใช่รุกลเลยมุสตามัลด้วยการจุ่มมือครั้งแรกไม่เป็นมุสตามัล อ่าตักใส่ปากบ้วน อ่าสูบจมูกแล้วก็อ่าสั่งออก กระเด็นไปใส่น้ำจำนวนน้อยเป็นมุสตามัลไหมไม่เป็น อ่าเพราะบ้วนปากสูดน้ำเข้าจมูกเป็นแค่สุนัต แต่ล้างหน้านี่ละครั้งแรกไม่ได้เพราะมันเป็นรุกลดูอ่านั้นต้องแยกแยะให้ออก อ่าต้องแยกแยะให้ถูก อ่า